ตอนนี้เราอยู่ที่เรือนกล้วยไม้ของเราที่ไม่ได้ดูแลนะคะ วันนี้เรามีเพื่อนมาอยู่ด้วยนี่ อยู่ในนั้น อยู่ในล้อรถนะคะ เป็นน้องผึ้ง เดี๋ยวเราจะใช้ไม้อันนี้นะ สู้กับผึ้งนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราต้องใช้ควันนะคะในการช่วย ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม คือเราทำอะไรไม่ได้เลยคือแบบของมันอยู่เต็มเลยเดี๋ยวเราจะงัดอันนี้ออก โอ้ย นี่รังผึ้งเต็มเลยค่ะโอ้ยตอนนี้ดิฉันโดนควัน โดนลมควันนะคะโอ้ยโดนลมควันนะคะเราจะเอาเขาออกไปได้ไหมเราจะเอาเขาออกไปได้ไหมดูสิ ดูดูดูเต็มเลยเต็มเลยเพื่อนๆว่าฟังจากเสียงเขาแล้ว กว่าดิฉันจะเอาเขาออกไปจากรังเขาดิฉันจะโดนจัดการก่อนหรือเปล่าโอ้ยเขาเริ่มก่อตัวแล้ว เสียงดังมาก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 ดูดูเสียงดังมาก ใครมีวิธีไหนบอกกันมาได้นะคะ ตอนนี้ดิฉันเข้ามาใกล้เขามากเลย คือไม่กล้าทำงานอ่ะกลัวเขาตัวอ่ะอันนี้คือผึ้งอะไรอ่ะ เสียงแบบเสียงหึงมากเสียงหึงมาก ใกล้นิดนึงนิดนึงนิดนึงนี่อ่ะโดนลมควันโดนลมควันไม่กล้าแย่ถ้าแย่ไปจะเป็นยังไง โอ๊ยไปแล้วไปแล้วไม่ไหว เราใช้ควันลมเราไป เราให้ควันเข้าตรงนี้นี่ไหมให้ควัน โอ้โหหนูระวังลูก เฮ้ยเฮ้ยพี่ปั้นพี่ปั้นพี่ปั้น เดี๋ยวไปเหยียบเขาลูก <laughs> หัวเราะ หนูไปใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวเหยียบหมาเขา ไปใส่รองเท้ามาค่ะ อุ๊ย อุ๊ย เอาไปไหนคะ พี่การเข้าไปใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวไปเหยียบหมาเขาค่ะแปลรองเท้ามา มันยังอยู่หน้าบ้านละค่ะ งั้นก็ไปเอาเนี่ยหลังบ้านก็ได้นี่ไป ไปที่หลังบ้านนี่ก็ได้ เอามา จ๋าคอยอยู่ โอ้ โอ้ เดี๋ยว แม่ช่วยเอาอันนี้เอาไอ้นี่ออกก่อนอ่ะแม่วางก่อนก็ได้ อ่ะงั้นหนูวาง นี่ตัวผึ้งยังอยู่เลย นี่
ไหน ว้าว
ว้าว โอ้ยหนูอย่าไปจับอันนั้นค่ะ
ตัวมันยังไม่ออกไปหมดเลย
ใช่ตัวมันยังออกไปไม่หมดเลย เสียว ปากหมา
ก็เอาออกให้หน่อย
โอ้โหดูน้ำผึ้งมันอยู่ข้างล่างใช่ เดี๋ยวเราจะไปทานน้ำผึ้งกันนะคะอันนี้ทานน้ำแดงไปก่อน น้ำผึ้งแสดงว่าอีชานนู้นนะที่เห็นเป็นน้ำมันน้ำผึ้งแน่เลย อือหือ ดูน้ำผึ้ง นี่
หยิบน้ำผึ้งให้
อ๋อหนูระวังลูก พี่ป้านยืนเฉยๆค่ะ โอ้โห ทุกคน ทุกคน เยอะมาก เยอะมาก ตรงนั้นหมดแล้ว โอ้ คือแบบ
เยอะขนาดเนี้ย
ใช่ มันเยอะขนาดนี้ อันนี้นี่ อันนี้คือผึ้งที่อยู่ยังอยู่ในท่อนะคะ นี่ แล้วนี่คือผึ้งที่เรา น้ำผึ้งที่เราได้ น้ำผึ้งที่เราได้
นะเขาดูใกล้ๆหน่อย
ขอดูใกล้ๆหน่อย
โอ้ เยอะขนาดเนี้ย
เยอะขนาดเนี้ย อันนั้นแม่จะเอาน้ำมันหรือว่าไง
นี่
โหแม่หนูว่า อ๋อ เดี๋ยว แม่เราเขาจะเอาอันนี้นี่
ช้อนสั้น
<laughs> ช้อนสั้นอีก
น่าหนูอยากน่ากินเนี่ย
อยากน่ากิน นี่ตอนนี้คือแบบ ว่า นี่
เฮ้ยพี่ก้อย
สีสัน สีสัน นี่
มันจะกินรองเท้าพี่ก้อยแล้วเนี่ย
<laughs> ผึ้งจะกินรองเท้า ผึ้งเขาหาน้ำหวานค่ะ นี่ที่พื้นหนูยาค่ะ นี่ โหนี่ โอ้โห
มีหนึ่งเดียวในโลก
โอ้โห แม่ลอง <laughs> จะให้แม่ชิมโทรศัพท์ โอ้ย
มาดูสภาพมัน
ดูสภาพมัน เราขอตั้งกล้องก่อน เดี๋ยว พี่ปั้น เดี๋ยว พี่ปั้นนั่งยองๆตรงนี้
ดูไอ้ก้อยมันทำอะไรเนี่ย ดูไอ้ก้อยมันทำอะไรเนี่ย
นี่ เดี๋ยวจะเอาน้ำผึ้งให้พี่ปั้นจะเอาน้ำผึ้งให้พี่ปั้นทานนะคะนี่
ดูไอ้ก้อย ดูไอ้ก้อยดูไอ้ก้อยดูไอ้ก้อยทำ
นี่ให้พี่ปั้นทาน นี่ให้พี่ปั้นทาน อร่อยไหมคะ
นี่
พี่ปั้นนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ไอ้ก้อยมันทำ
อุ้ย คือจะบอกว่า นี่
โอ้โหน้ำผึ้งทั้งนั้นเลย
เหนียวมาก
ไอ้ก้อยไอ้ก้อย
หวานมากเลย
แต่มันอร่อย
เจ๋ง นี่
ทำได้อย่างนี้แหละ
อันนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งสดๆเลยนะ เก่งนะ พี่ปั้นเอาอีกเป้า <laughs> พี่ปั้นขายปากแม่
ฮะ
ไม่อร่อย
ฮะ คุยยัง
อ่ะแม่พี่ปั้นระวังระวังกล้องค่ะระวังกล้อง
สวัสดีค่ะ
แม่ลองชิมแม่ลองชิม
ระวัง อืม